สวัสดีครับอ๋อทางนี้ครับ สวัสดีครับ ผมณเดชน์ คูกิมิยะนะครับ นักแสดงจากเรื่องอ้ายคนหล่อลวงครับผม ตอนนี้อยู่กับ Vogue ประเทศไทยนะครับ ในช่วง Vogue Talk ครับ มาจับตากันดูนะครับว่าอ๋อจับผิดด้วยนะฮะว่าผมเนี่ยจะพูดเรื่องจริงมากขนาดไหนครับ
เป็นเรื่องจริงหรือไม่ที่เขาลือกันว่าคุณเต้นเก่ง
ไม่จริงไม่จริง
เขาลือกันว่าทริปล่าสุดของคุณกับคนสนิทน่าประทับใจมาก
เป็นทริปที่มีดาวอยู่ล้านดวง แล้วก็มีทางช้างเผือกครับผม แล้วก็เขาก็ให้กล้วยครับ ให้กล้วยไปให้ช้าง แล้วก็ไปเจอซีดีอยู่ตรงก้นช้างพอดี ก็ถือว่าได้ช่วยช้างไป
ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกนี้สำหรับคุณคือใคร
ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกนี้นะครับผม รัสเซียสเปเบิลครับ
หนังเรื่องนี้ชื่อว่าอะไร
หนังเรื่องนี้ชื่อว่ารักเธอสุดหัวใจสายใยไม่ขาดลืม พูดจริงครับ หนังเรื่องนี้ชื่อว่าอ้ายคนหล่อลวงครับ
สิ่งที่ทำให้คุณยอมเปิดเผยเรื่องความรักคืออะไร
เพราะตัดสินใจแล้วว่าเป็นเธอเท่านั้น
คุณแอบไปกินข้าวที่บ้านบก.โวนามว่าฟอร์ดจริงหรือไม่
โอ้ผมไม่ไปหรอก ผมไม่ไปแบบนี้ผมไม่ไป ผมไม่สนิทกับเขา
รู้จักกับพี่ฟอร์ดได้อย่างไร
พี่ฟอร์ดเป็นคนที่น่ารักมากครับผมชอบเสียงหัวเราะพี่ฟอร์ดบนโต๊ะอาหารมากที่สุดเลย ข้างหน้านะครับเรามาดูกันว่าพี่ฟอร์ดจะเป็นหมาป่าหรือเปล่า
ถ้าคุณต้องให้ของขวัญกับคนพิเศษ อยากจะให้อะไร
ให้เป็นสวนดอกไม้ ใหญ่ๆโตๆมีใบอย่างนี้ใบตรงนี้พอใจไหม
ของขวัญชิ้นล่าสุดที่คุณได้รับจากคนรักคืออะไร
ความสุขครับ
เหตุผลที่ทำให้คุณเล่นอินสตาแกรม
อยากโพสต์รูป9ช่องครับผม
ในสายตาคุณใบเฟิร์น พิมพ์ชนกเป็นคนดีหรือไม่
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่ พี่แบร์พี่แบร์พี่แบร์ เป็นคนดีเป็นคนดี
เล่าความประทับใจของคุณที่มีต่อใบเฟิร์น พิมพ์ชนกให้ฟังหน่อย
ใบเฟิร์นเนี่ยจะชอบกินพริกสดๆเป็นเม็ดๆเลยนะเวลากินข้าวสวยแล้วกัดพริกสดคิดดูว่าที่ไหนกินพริกสดๆกินไม่พอเอาก้านนะเอามาอมปุ๊บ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 ออกมาเป็นเหมือนก้านเชอรี่เลยขนาดนั้นเลย
ในสายตาคุณดีเจเผือกเป็นคนดีหรือไม่
โอ้ยดูหน้าก็รู้แล้วเป็นคนดีรักลูกรักเมีย แต่คนที่พามากองก็จะไม่ซ้ำหน้าอันนี้ไปเคลียร์กันเองนะครับพี่เผือก
ความประทับใจอะไรที่มีต่อดีเจเผือก
พี่เผือกเป็นลูกศิษย์ภาษาจีนนะครับที่เก่งมากๆเลยนะครับผมก็ในเรื่องเนี่ยผมก็จะสอนพี่เผือกตลอดว่าพูดภาษาจีนพูดยังไงนะครับแล้วพี่เผือกก็จะพูดได้ตลอดก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่น่าประทับใจมากครับ
อยากให้แชร์เรื่องราวดีๆในกองถ่ายอ้ายคนหล่อลวง
เรื่องราวดีๆเนี่ยเกิดขึ้นเสมอครับผมถ้าเราเลือกที่จะมองโลกในแง่ดีนะครับ เอาจริงๆให้ตอบจริงๆใช่ไหม เป็นกองที่รู้สึกอยากจะไปทุกครั้ง เป็นกองที่มีความสุขทุกครั้งที่ได้ตื่นเช้าไป บรรยากาศครอบครัว เสียงหัวเราะตลอดทั้งวัน เป็นกันเองมากๆครับผม ขอบคุณกองอ้ายคนหล่อลวง ขอบคุณทีมงานทุกคนครับผม
เล่าเรื่องอ้ายคนหล่อลวงแบบสั้นๆให้ฟังหน่อย
ผมเนี่ยเป็นนักต้มตุ๋น ผมมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งเราทำขบวนการต้มตุ๋นมาโดยตลอด วันหนึ่งไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งอยากจะต้มตุ๋นผู้หญิงคนนี้ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ดันมีเอี่ยวกับอีกผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้ดันไปหลอกเงินผู้หญิงคนนี้ไว้หลายแสนมาก ผู้ชายคนนี้ดันทำธุรกิจรวยมากเลย เราก็ได้ทีแล้วว่ายังไงผมก็จะหลอกผู้หญิงคนนี้แล้วไปหลอกผู้ชายคนนั้นต่อ โดยมีสมาชิกของทีมในการหลอกลวงทั้งหมด 4 คน ผมคือหนึ่งในนั้น อีก 3 คนก็คือพี่ชายผม นางเอกของผม และเจ้าหญิงในดวงใจของผม หลังจากนั้นครับเราจะเริ่มปฏิบัติการนี้แบบมืออาชีพ ถ้าอยากรู้ว่าเราต้มตุ๋นและหลอกลวงแบบมืออาชีพยังไง ต้องไปดูครับ
หนังเรื่องนี้เข้าฉายวันไหน
3 ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับผมอ้ายคนหล่อลวง
ที่พูดมาทั้งหมดมีจริงกี่เปอร์เซ็นต์
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจริงทุกอย่างณเดชน์เป็นคนหลอกคนไม่เป็น แต่ทาวเวอร์ไม่แน่ เหนื่อยแล้ว